ปัญหาโลกร้อนและการปล่อยมลภาวะ เป็นปัญหาที่ทั่วโลกให้ความสำคัญและต้องเร่งแก้ไขอย่างจริงจังในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็น สหรัฐ มีแผนการจะปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 ยุโรปมีแผนสนับสนุนที่ชื่อว่า European Green Deal เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง55%ภายในปี 2030 หรือ Fit for 55 Package และในปี 2050 ต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือที่เรียกว่า Net Zero จีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้คำมั่นว่าจะแก้ไขปัญหาดังกล่าว และทำให้จีนกลายเป็นคาร์บอนเป็นกลางภายในปี 2060 นอกจากประเทศต่างๆแล้ว บริษัทที่อยู่ใน MSCI ได้มีการตั้งเป้าหมายมุ่งสู่การเป็น Net Zero เห็นได้จากจำนวนบริษัทที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปี 2015 ที่มี 680 บริษัท และในปี 2022 มีมากกว่า 3,000 บริษัท หรือเพิ่มขึ้นประมาณ 46% ล่าสุดในการประชุม COP 27 มีการหารือเรื่องการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงการรับมือกับสภาวะวิกฤตโลกร้อน และการต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าประเทศต่างๆทั่วโลกเริ่มตื่นตัว และมีการเตรียมพร้อมในระยะยาว เพื่อสนับสนุนในการแก้ปัญหาสภาวะโลกร้อน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทำให้ตลาดคาร์บอนเครดิตกำลังก้าวสู่การเป็นเมกะเทรนด์ที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง เห็นได้จากโอกาสการเติบโตของตลาดคาร์บอนเครดิตที่ภาครัฐเริ่มออกนโยบาย รวมทั้งความกระตือรือร้นขององค์กรต่างๆต่อเรื่องนี้ ส่งผลให้ความต้องการคาร์บอนเครดิตอาจจะเพิ่มขึ้น 100 เท่าในปี 2050 รวมถึงหน่วยงานต่างๆ มีการออกมาคาดการณ์ว่าราคาคาร์บอนเครดิตจะปรับตัวสูงในอนาคต โดยปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 47 เหรียญต่อตัน ในปี 2030 Bloomberg และ The World Bank มองว่าราคาอาจจะอยู่ที่ 100 เหรียญต่อตัน ในขณะที่สำนักงานบริหารของประธานาธิบดีสหรัฐคาดการณ์ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น 125 เหรียญต่อตัน ในส่วนขององค์กร OECD ประมาณการราคาคาร์บอนอยู่ที่ 147 เหรียญต่อตัน จะเห็นได้ว่าราคาสูงขึ้นกว่า 158% หรือเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 23% ต่อปี คาร์บอนเครดิตคือสิทธิที่เกิดจากการลดปริมาณการปล่อยก๊าซหรือกักเก็บก๊าซเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นผลมาจากการที่บุคคลหรือองค์กรได้ดำเนินตามโครงการหรือมีมาตรการที่มีเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซที่สามารถวัดเป็นรูปธรรม จนสามารถนำสิทธินั้นไปซื้อขายในตลาดคาร์บอนเครดิตได้ ตลาดคาร์บอนเครดิตเป็นจุดนัดพบระหว่างผู้ซื้อ ผู้ขาย นักลงทุน หรือบุคคลอื่น ๆ ที่มีเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อม เปิดโอกาสให้คนที่ปล่อยก๊าซในระดับต่ำมาก ๆ จนมีเหลือ นำคาร์บอนเครดิตมาขายให้กับผู้ที่ปล่อยก๊าซในระดับที่มาก ๆ หรือทะลุเป้า เพื่อชดเชยปริมาณคาร์บอนที่จะมาทำลายสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดราคาพื้นฐาน โดยคำนึงถึงปริมาณการปล่อยมลภาวะสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งกลไกตลาดคาร์บอนเครดิตจะช่วยทำให้เกิดจุดดุลยภาพ ในการลดก๊าซเรือนกระจกสุทธิด้วยต้นทุนการลดที่ต่ำที่สุด และยังสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน จากการตื่นตัวในด้านการลดโลกร้อน และสร้างสมดุลให้กับชั้นบรรยากาศของโลก บางประเทศถูกควบคุมด้วยเกณฑ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจก ส่งผลให้ในหลายประเทศทั่วโลกนำระบบการซื้อขายสิทธิคาร์บอนเครดิตมาใช้ จะเห็นได้จากทิศทางการเติบโตของมูลค่าตลาดคาร์บอนทั่วโลกที่มีการเติบโตขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจีนเปิดตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2021 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยมลพิษให้ถึงจุดสูงสุดในปี 2030 และลดการปล่อยคาร์บอนให้เหลือศูนย์ภายในปี 2060 และนี่คือกองทุนเปิด Asset Plus Global Carbon Credit ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อย หรือ ASP-GCC-UI กองทุนไทยแห่งแรกที่ลงทุนในคาร์บอนเครดิต กองทุนประเภท Feeder Fund โดยเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของ KraneShares Global Carbon Strategy ETF หรือ KRBN ไม่ต่ำกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน สัดส่วนการลงทุนกองทุน ASP-GCC-UI ผลการดำเนินงานตั้งแต่จัดตั้งกองทุนอยู่ที่ 40.60% ต่อปี ถือว่าทำผลงานได้ใกล้เคียงกับดัชนีชี้วัดตลาดของ IHS Markit Global Carbon โอกาสการลงทุนที่ช่วยสนับสนุนในการแก้ปัญหาสภาวะโลกร้อน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพิ่มโอกาสการมีชีวิต เพิ่มพื้นที่สีเขียว และต่อยอดความยั่งยืน กับกองทุน ASP-GCC-UI กองทุนเปิด Asset Plus Global Carbon Credit ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อย ติดตามข้อมูลข่าวสารหรือรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ Asset Plus Fund Management โทร 02-672-1111 คำเตือน กองทุนนี้ไม่ถูกจำกัดความเสี่ยงด้านการลงทุน เช่นเดียวกับกองทุนรวมทั่วไป จึงเหมาะกับผู้ลงทุนที่รับผลขาดทุนระดับสูงได้เท่านั้น ผู้ลงทุนโปรดขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากบริษัทจัดการก่อนทำการลงทุน เนื่องจากการลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีความซับซ้อน จะมีความแตกต่างจากการลงทุน หรือใช้บริการผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนทั่วไป กองทุนรวมสำหรับผู้ลงทุนสถาบัน และผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษเท่านั้น โปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ความเสี่ยงหรือความซับซ้อนที่สำคัญของกองทุน ASP-GCC-UI
1
กองทุนมีนโยบายเน้นลงทุนใน KraneShares Global Carbon Strategy ETF โดยมีวัตถุประสงค์การลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าคาร์บอนเครดิตไม่จำกัดอัตราส่วน เพื่อสร้างผลตอบแทนก่อนหักค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่าย ให้ใกล้เคียงกับผลตอบแทนของดัชนี IHS Markit Global Carbon Index ดังนั้นจึงเหมาะกับผู้ลงทุนที่มีความเข้าใจในการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าฟิวเจอร์สเป็นอย่างดี
2
กองทุนหลักมีผลตอบแทนจากการลงทุนตามความเคลื่อนไหวของราคาสัญญาซื้อขายล่วงหน้าฟิวเจอร์สอาจไม่เท่ากับการเคลื่อนไหวของราคาปัจจุบันของสินค้าหรือตัวแปร ดังนั้นผลตอบแทนการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าฟิวเจอร์สคาร์บอนเครดิตอาจไม่เท่ากับการเคลื่อนไหวของราคาคาร์บอนเครดิตที่มีการซื้อขายในปัจจุบัน
3
กองทุนหลักพยายามลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าฟิวเจอร์สแบบเดียวกับดัชนี ดังนั้นกองทุนหลักอาจมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนการลงทุนของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าฟิวเจอร์สหากดัชนีอ้างอิง IHS Markit Global Carbon Index มีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนการลงทุนในอนาคต ดังนั้นการปรับสัดส่วนดังกล่าวอาจทำให้กองทุนไม่สามารถลงทุนเหมือนกับดัชนีได้ทุกประการ และอาจไม่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับดัชนีได้
4
สัญญาซื้อขายล่วงหน้าฟิวเจอร์สในแต่ละภูมิภาคไม่เกิน 65% ของมูลค่าทรัพย์สุทธิของกองทุน ซึ่งอาจทำให้กองทุนมีการลงทุนกระจุกตัวอยู่ในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง ดังนั้น หากมีเหตุการณ์หรือตัวแปรที่ส่งผลต่อภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง เช่น การเมือง เศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย หรือนโยบายในประเทศที่เปลี่ยนแปลง อาจทำให้กองทุนหลักมีความผันผวนมากกว่ากองทุนที่มีการกระจายการลงทุนในหลายภูมิภาค
5
กองทุนหลักเป็นกองทุนที่ไม่มีการกระจายการลงทุน กล่าวคือ หากดัชนีมีการกระจุกตัวของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง กองทุนจะลงทุนกระจุกตัวในอุตสาหกรรมนั้นๆ เช่นเดียวกันกับดัชนี
6
กองทุนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีความซับซ้อน ซึ่งมีความแตกต่างจากการลงทุนในกองทุนรวมทั่วไป ได้มีการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้แนะนำการลงทุน พร้อมทั้งศึกษารายละเอียดจากเอกสารประกอบการเสนอขายกองทุน ก่อนการตัดสินใจลงทุนแล้ว